โอ้โห โอ้โห เข้าที่ เด เค อาร์ งี้เลยเหรอ โบ๊ทเนี่ยบอกเลยโยอันเนี่ยก็ <laughs> ใครที่ติดตามรายการเรามาตลอด ก็จะ
ว่าไง
พอจะรู้ว่าแฟนลิเวอร์พูลชอบมาก คือถ้าเห็นโยอันมาเนี่ย คือก็แฟนลิเวอร์พูลก็จะรู้สึกว่า เออ ได้ดูบอลสนุก
เหรอ
ใช่พี่ ไม่ว่าคู่แข่งของแมนยูไนเต็ด เพราะโบ๊ทเข้ามาเกมแมนยูไนเต็ดอยู่แล้ว เพราะเขาแฟนแมนยูไนเต็ด
อืม
ไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กเนี่ย แมนยูไนเต็ดจะมีคอนเทนต์ให้ตลอด
ลูกที่เข้าเนี่ย
มา
มาร์ติเนสเป็นคนแทงเร็ว
ไอ มาร์ติเนสแทงเร็วขึ้นไปอืม
อ่าพอพอย้อนมาปุ๊บเนี่ยไม่เซ็ตเห็นไหม
อืม
ย้อนปุ๊บแทงเลยแทงแนวตรงเลย
อืม อืม
และเห็นผลทันทีนี่คือการเล่นที่การที่มันบีบเร็วเนี่ย
แล้วอี อืม
มันทำให้ทุกคนเนี่ยมันจะออกบอลช้าไหมมันจะมาเซตไปเซตมาไม่มีทางมันจะ
อืม อืมมันเร็วตามจังหวะเลยอืม
มันตามจังหวะของมันฟุตบอลมันแล้วสังเกตในในสามแดนแมนยูเนี้ยครบหมด ตัวเต็มหมด
อืม
ไม่มีช่วงไหนขาดไม่ไม่ยืนห่างกันไปไม่มีอ่ะเพราะมันมันต้องเล่นบีบแบบเนี้ย
อืม อืม
สังเกตอ่ะแบ็กซ้ายแบ็กขวาตามหมด
อืมอืม
ตามหมด ปีกเปิดก็ช่วยหมดแล้วมวยฟอร์ดขยันหมดวันนี้ก็ดูแมนยูเนี่ย แหมมันถ้ามันเล่นอย่างนี้แมตช์แรกนะ
มีชีวิตชีวานะ
มันมันเห็นชัดเลย
เพราะว่าเกมรุกอะไรก็โอเค แม็กโทมิเน่กับอีริกเซนก็ยืน
ดีหมดวันนี้ได้หมดเลย
ยืนคู่
โอเคนะ
ยืนคู่
ได้หมดเลย
แม็กโทมิเน่ตัดบอลแล้วให้เลยอะไรเงี้ยคือ
ให้เลยให้บอล นี่แสดงว่าซ้อมกันมา
ไม่มี จังหวะถูกต้องหมดอะใช่ไหมอืมจังหวะถูกต้อง
นะแสดงว่าซ้อม ซ้อมเล่นแบบนี้มา
อุ้ย
อันอันนี้ซ้อมซ้อมรอกาเซมิโร่เลยนะ
อืม
ซ้อมรองกาเซมิโร่
ก็แค่เอากาเซมิโร่เสียบแทนแม็กโทมิเน่แล้วก็ใช้เอ
อืม อืม
ว้า
เอ
แม็กโทมิเน่เล่นงี้กาเซมิโร่ไม่ได้ไม่มีที่ลงแล้ว
<laughs>
อีกแล้วเหรอ
เออ
อีกแล้วเหรอ
เออ เออ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
บางทีก็อาจจะเอามากาเซมิโร่มาเพื่อกระตุ้นแม็กโทมิเน่กับเฟร็ดนี่แหละ
คืออย่างที่ไอ้บอสมันบอกว่าไม่ชอบแม็กโทมิเน่เนี่ยเพราะก็บอลเล่นช้าไง
อืม
อ่ะวันนี้แม็กโทมิเน่เป็นไงโบ๊ทเท่าที่เห็นเปลี่ยน
บอล มัน ไม่เสีย
ก็ก็อย่างที่ต้องบอกก็ตัดให้ตัดให้
จากที่ผ่านมาเป็นไง
ตัดให้อ่ะเออ
คือแค่นั้นพอ
ตอนแล้วให้แค่นั้นพอไม่
เออ
คุณทำแค่นั้น
ต้องไปทำเกินหน้าที่
คือที่ผ่านมาที่เราเห็นบ่อยๆมากนะคือพอตัดบอลได้มันลากลากลากแหวกแล้วเสียบอลเสียตำแหน่ง
เออเออ เออ
อืม
ซึ่งเฮ้ยคุณเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคุณเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางอะสิ่งสำคัญที่สุดของคุณคือ
อืม
position
อืม
ถ้าคุณเสียตำแหน่งแล้วมันหลังบ้านมันมันถึงบ้านเร็วมากเลยนะ
อืมอืม
มันชอบลากแหวกแหวกแหวกแล้วเสียคุณแค่ตัดให้ตัดให้หน้าที่คุณคุณมีแค่นั้นอ่ะคุณเป็นแค่หมาหน้าหมาล่าเนื้ออย่าไปทำเกินหน้าที่
อืม
คือที่
เรียบร้อยครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ในตารางคะแนนเนี่ยอันดับของแมนยูไนเต็ดแซงลิเวอร์พูลแล้วนะ ร้ายว่ะมาประกาศสัปดาห์ในแดงเดือดเลยเหรอ
เสื้อช่วยได้เสื้อช่วยได้ เสื้อช่วยได้
เหรอเดี๋ยวคราวหน้าคราวต่อไปใส่เสื้อแบบนี้มานะใส่เสื้อตัวนี้มาอีกเอาพี่ตุ้ม
เสื้อช่วยได้ <laughs>
มองเกมนี้ครึ่งหลังเป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนเดิมแหละแมนยูก็เล่นแบบเดิม
เล่นแบบเดิมเหรอ
เล่นแบบเดิม
แล้วเหมือนเขาก็มีมีผ่อนช่วงท้ายๆแบบไม่ไม่ได้ press ไม่ได้อะไรไม่ได้บี้
มันก็มีบ้างเป็นจังหวะที่ที่แมนยูขึ้นมาเซตเกมอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ก็จะนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้แบบมาตั้งโซนชัดเจนอะไรเลย
อืมอืม อืมอืม
ตอนนี้ถ้าให้ man of the match เนี่ยให้ใครไหม
มาร์ติเนส
เทนฮาก
เทนฮากเลยทำไมพี่ทำไมครับ
เทนฮาก เขาเขา
วาง
ก็รูปแบบการเล่นแบบนี้ไง
อืมอืม
ต้องชื่นชมเขาแล้วก็จะสังเกตว่าในช่วงนาทีท้ายๆเปลี่ยนตัวลงไปสามคนก็ยังเหมือนเดิม
อืม
ไม่ได้ลงมา
ไม่ได้มารับหน้าหน้าประตูแบบว่า
รับ ไม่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 ใช่เลย
ถอยต่ำอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเกมนี้ก็กลายเป็นเล่นเล่นดีเลยอ่ะเล่นดีเลย
อืม
นะครึ่งหลังก็ถือว่าคุม คุมสถานการณ์อะไรต่างๆได้อยู่ขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ ไม่ดีนะพี่ตุ้มเกมเนี้ยไม่ดีเลยอ่ะ
อืมการรูปแบบเข้าทำอะไรมันก็อย่างว่าสังเกตไหมริมเส้นเนี่ยมันโดนประกบหมด
โอ้
ใช่ไหมโดนดาวโลนประกบ อยู่หมดอ่ะเพราะฉะนั้นมันมันพอเรามันประกบหมดเนี่ยมันก็แล้วถ้าเกิดว่า
หลุยส์ดิอาซก็โดน
ผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่หนึ่งสองออกเนี่ยไปจับไปเลี้ยงก็
อืม
ก็เปอร์เซ็นต์ไอ
อืม
ก็โดนตันอยู่งั้นอ่ะ
การที่จะเข้าทำเนี่ยช่องมันก็ไม่ค่อยมี
อืมอืม
ทั้งดีอาร์ตทั้งซาร่าเขาต้องแตะทุกครั้งอ่ะต้องจับบอลต้องหลอกเลยทุกครั้งอ่ะ
อืม
มันจะสังเกตว่าฟุตบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยชัดเจนที่สุดคือหน้าจะไม่มีประโยชน์เลย ใครจะลงมาเล่นศูนย์หน้าก็ตาม
อืม
อืม
นะกลางนี่ก็ยิ่งจบเลย
อืม